ย่าบอกว่าดีขาเนาะคนดีขาเนาะ
ขาพับยาก
ขาพับยากขาแข็งกับพี่น้องขาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะนี่พี่น้องดูนะคะนี่ย่าแกทำย่าทำกับข้าวอร่อยด้วยพี่น้องเด้ออันนี้ที่เห็นพี่น้องรู้อะไรคะ อะไรเขาเรียกตะข้อเนาะแม่เนาะ
ตะขอ
ตะข้ออันนี้มาจากนะ
บ่หลาย
บ่หลายเหมือนกันว่า ย่าแกหนัก ไปทำเค็มนะเพื่อนๆเนาะ เรียกว่าคนเคี้ยวหมากเนาะก็ต้องกินเค็มนี่ค่ะอันนี้เราก็นั่งอยู่ในครัวนะก็ว้ายเห็นเท้าเห็นเท้าอีกแล้วเห็นเท้าอีกแล้ว
สั่งมาเขาก่อน
เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าจะมานะคะเพื่อนค่ะ เราก็นั่งอยู่กันในครัวนะคะส่วนลูกๆของดิฉันก็ พากันนอนหลับค่ะ เห็นย่าจิตของเรากำลังทำกับข้าวนะเพื่อนค่ะ ซุปหัวไหม วันนี้ทักทายเพื่อนๆในวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะวันเสาร์ค่ะนี่ชวนมากินข้าวกับยายจิตนะคะยายจิตก็เห็นยายจิตของเรากำลังทำกับข้าวนะเพื่อนค่ะ ซุปหัวไว้เองทุกอย่างค่ะ ได้วัสดุเรียกวัตถุดิบมาเนาะไม่ใช่วัสดุวัตถุดิบมานี่เลยค่ะก็มาปรุงเลยค่ะตามใจชอบย่าบอกว่าดีขาเนาะคนดีขาเนาะ
ขาพับยาก
ขาพับยากขาแข็งกับพี่น้องขาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะนี่พี่น้องดูนะคะนี่ย่าแกทำปลีค่ะกว่าจะได้กินก็คงจะบ่ายโมงกันแล้วค่ะ
ใส่ปลาร้านิดนึง
ใส่เป็นโอ๊ยทำไมใส่หลายแค่โอ๊ยได้กินน้ำเด็กบนนี้นะคะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะเตรียมใส่หมวกวันนี้จะ ปลูกดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะดิฉันเป็น หญิงสาวที่รักสวยรักไหม วันนี้ทักทายเพื่อนๆในวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะวันเสาร์ค่ะนี่ชวนมากินข้าวกับยายจิตนะคะยายจิตก็ได้โอกาสที่จะ ปลูกดอกไม้ค่ะขยายดอกไม้จัดดอกไม้ใหม่นี่แหละค่ะเพื่อนค่ะอากาศไม่ร้อนค่ะก็เลยอยากทำงานค่ะก็สั่นเนาะ ส่วนเรากินทีต้องสะดุ้งเลยโยงเลยเหรอ ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะมากินซุปหัวปลีด้วยนะคะหมุนหมุนหมุน
โอ้ตั้งตัวไปกลาง
ดิฉันก็น้ำลายไหลนะคะเพื่อนค่ะดิฉันก็มีกับข้าวแล้วค่ะดิฉันก็เจียวไข่ค่ะงามนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนค่ะอากาศดีฉันก็เลยสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะดิฉันจะไป เรียกว่าอะไรนะขยายดอกไม้ค่ะเอาบอนสีไปจัดเรียงให้มันสวยงามเนาะ ส่วนเรากินทีต้องสะดุ้งเลยโยงเลยเหรอขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะมากินซุปหัวปลีด้วยผงซักผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วนี่ ยายจิตก็มาทำซุปหัวปลีนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ ยาทำกับข้าวอร่อยด้วยพี่น้องเด้ออันนี้ที่เห็นพี่น้องรู้อะไรคะ อะไรเขาเรียกตะข้อเนาะแม่เนาะ
ตะขอ
ตะข้ออันนี้มาจากนะกันนะคะ สวัสดีค่ะ ได้โอกาสที่จะปลูกดอกไม้ค่ะ ขยายดอกไม้จัดดอกไม้ใหม่นี่แหละค่ะเพื่อนค่ะอากาศไม่ร้อนค่ะ ก็เลยอยากทำงานค่ะ ก็ซักกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ่หลายเหมือนกันว่า ย่าแกหนัก ไปทำเค็มนะเพื่อนๆเนาะ เรียกว่าคนเคี้ยวหมากเนาะก็ต้องกินเค็มงามนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนค่ะอากาศดีฉันก็เลยเนาะ ส่วนเรากินทีต้องสะดุ้งเลยโยงเลยเหรอ ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มากินซุปหัวปลีด้วยไว้เองทุกอย่างค่ะ ได้วัสดุเรียกวัตถุดิบมาเนาะไม่ใช่วัสดุ วัตถุดิบมานี่เลยค่ะ ก็มาปรุงเลยค่ะ ตามใจชอบ บ่หลายเหมือนกันว่า ย่าแกหนัก ไปทำเค็มนะเพื่อนๆเนาะ เรียกว่าคนเคี้ยวหมากเนาะก็ต้องกินเค็มงามนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนค่ะอากาศดีฉันก็เลยไม่เห็นทำไมเห็นเท้าย่าจิตเนาะโอ้ยถ่ายมาอะไรก็เห็นแต่เท้าเนาะงามนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนค่ะอากาศดีฉันก็เลยเห็นย่าจิตของเรากำลังทำกับข้าวนะเพื่อนค่ะ ซุปหัวนี่ค่ะอันนี้เราก็นั่งอยู่ในครัวนะก็ว้ายเห็นเท้าเห็นเท้าอีกแล้วเห็นเท้าอีกแล้ว
สั่งเขาก่อน
เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าทำเองนะคะอันนี้หัวปลีจากสวนนะ
หัวปลีจากสวน
ใส่อะไรอ่ะ
ข้าวคั่ว
ย่ากำลังจะใส่ข้าวคั่วนะคะเพื่อนค่ะข้าวคั่วก็ เตรียมนี่เปลือกบางนะพี่น้องค่ะอันนี้ถ้าลูกใหญ่มันจะเปลือกหนาใช่ไหมแต่ถ้าลูกเล็กมันจะเปลือกบางนะคะเดี๋ยวดิฉันจะกินค่ะเดี๋ยวทำงานเหนื่อยก่อนนะคะดิฉันจะมากินให้หายง่วงนี่ค่ะอันนี้เราก็นั่งอยู่ในครัวนะก็ว้ายเห็นเท้าเห็นเท้าอีกแล้วเห็นเท้าอีกแล้ว
สั่งเขาก่อน
เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะดิฉันจะไป เรียกว่าอะไรนะขยายดอกไม้ค่ะเอาบอนสีไปจัดเรียงให้มันสวยไม่เห็นทำไมเห็นเท้าย่าจิตเนาะโอ้ยถ่ายมาอะไรก็เห็นแต่เท้าเนาะผงซักผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วนี่ ยายจิตก็มาทำซุปหัวปลีนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะไม่เห็นทำไมเห็นเท้าย่าจิตเนาะโอ้ยถ่ายมาอะไรก็เห็นแต่เท้าเนาะเห็นย่าจิตของเรากำลังทำกับข้าวนะเพื่อนค่ะ ซุปหัวสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะดิฉันจะไป เรียกว่าอะไรนะขยายดอกไม้ค่ะเอาบอนสีไปจัดเรียงให้มันสวยไม่เห็นทำไมเห็นเท้าย่าจิตเนาะโอ้ยถ่ายมาอะไรก็เห็นแต่เท้าเนาะเห็นย่าจิตของเรากำลังทำกับข้าวนะเพื่อนค่ะ ซุปหัวนะคะหมุนหมุนหมุน
โอ้ตั้งตัวไปตั้ง
ดิ ฉันก็น้ำลายไหลนะคะเพื่อนๆค่ะดิฉันก็มีกับข้าวแล้วค่ะดิฉันก็เจียวไข่ค่ะ
บ่หลาย
บ่หลายเหมือนกันว่า ย่าแกหนัก ไปทำเค็มนะเพื่อนๆเนาะ เรียกว่าคนเคี้ยวหมากเนาะก็ต้องกินเค็มนี่ค่ะอันนี้เราก็นั่งอยู่ในครัวนะก็ว้ายเห็นเท้าเห็นเท้าอีกแล้วเห็นเท้าอีกแล้ว
สั่งมาเขาก็
เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่า กำลังที่จะ ทำอะไรนะ
หัวปี
ซุปหัวปลีนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะดิฉันก็เตรียมกำลังที่จะ ทำอะไรนะ
หัวปี
ซุปหัวปลีนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะดิฉันก็เตรียมไว้เองทุกอย่างค่ะ ได้วัสดุเรียกวัตถุดิบมาเนาะไม่ใช่วัสดุวัตถุดิบมานี่เลยค่ะก็มาปรุงเลยค่ะตามใจชอบสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะดิฉันจะไป เรียกว่าอะไรนะขยายดอกไม้ค่ะเอาบอนสีไปจัดเรียงให้มันสวยงามเนี่ยรสชาติมันจะเหมือนกันไหมทำไมมันลูกเล็กๆเนี่ย ฮะ
มันลูกเล็กหมูเปียกหนา
เจ๋ อ๋ออันนี้เปลือกอะไร
นั่นแหละ อันนี้เปียกบาง
อันนี้นะคะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะเตรียมใส่หมวกวันนี้จะปลูกดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะดิฉันเป็น หญิงสาวที่รักสวยรักนี่เปลือกบางนะพี่น้องค่ะอันนี้ถ้าลูกใหญ่มันจะเปลือกหนาใช่ไหมแต่ถ้าลูกเล็กมันจะเปลือกบางนะคะเดี๋ยวดิฉันจะกินค่ะเดี๋ยวทำงานเหนื่อยก่อนนะคะดิฉันจะมากินให้หายง่วงสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะดิฉันจะไป เรียกว่าอะไรนะขยายดอกไม้ค่ะเอาบอนสีไปจัดเรียงให้มันสวยงามไม่เห็นมันทำไมเห็นเท้ายาจิตเนาะอุ้ยถ่ายมาอะไรก็เห็นแต่เท้าเนาะ หิวไหม ทานอะไรมาหรือยังถ้ายัง ทานข้าวกันหน่อยได้กันนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นย่าจิตของเรากำลังทำกับข้าวนั้นเพื่อนค่ะ ซุปหัวสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะดิฉันจะไป เรียกว่าอะไรนะขยายดอกไม้ค่ะเอาบอนสีไปจัดเรียงให้มันสวยงามได้โอกาสที่จะ ปลูกดอกไม้ค่ะขยายดอกไม้จัดดอกไม้ใหม่นี่แหละค่ะเพื่อนค่ะอากาศมันร้อนค่ะก็เลยอยากทำงานค่ะก็ซักกันนะคะ สวัสดีค่ะ เนาะ ส่วนเรากินที่ต้องสะดุ้งเลยโยงเลยเหรอขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะมากินซุปหัวปลีด้วยงามนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนค่ะอากาศดีฉันก็เลย หิวไหม ทานอะไรมาหรือยังถ้ายัง ทานข้าวกันหน่อยได้ไหม วันนี้ทักทายเพื่อนๆในวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะวันเสาร์ค่ะนี่ชวนมากินข้าวกับยายจิตนะคะยายจิตก็นครพนมนะคะเพื่อนค่ะไม่รู้ว่าไอ้ตะเคอแถวนครพนมกับแถวโคราชปลีค่ะกว่าจะได้กินก็คงจะบ่ายโมงกันแล้วค่ะ
ใส่น้ำปลาร้านิดนึง
ใส่ไปเลยโอ๊ยทำไมใส่หลายแถโอ้ยกินน้ำเด็กบนนี้เห็นยายจิตของเรากำลังทำกับข้าวนั้นเพื่อนค่ะ ซุปหัวปลาเนี่ยรสชาติมันจะเหมือนกันไหมทำไมมันลูกเล็กๆเนี่ย ฮะ
มันลูกเล็กหมูหนึ่งเปียกหนา
เจ๋ อ๋ออันนี้เปลือกอะไร
หมูนั่นนะ อันนี้เปียกบาง
อันนี้ไหม วันนี้ทักทายเพื่อนๆในวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะวันเสาร์ค่ะนี่ชวนมากินข้าวกับยายจิตนะคะ